เวลา 17:52 นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ไปยังอุทยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งจากพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงตั้งพระราชหฤทัยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐและเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยจึงมีพระราชดำริให้จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ขึ้น โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักช่าง10 หมู่กรมศิลปากรดำเนินการปั้นต้นแบบพระบรมรูปหล่อด้วยโลหะสำริดขนาด 7 เมตร 70 เซนติเมตรหรือ 4 เท่าครึ่งของพระองค์จริงทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หันพระพักตร์ไปทางพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิตประดิษฐานเหนือแท่นหินอ่อนผังแปดเหลี่ยมตามอย่างคติของพระที่นั่งอาทิตย์อุทุมพรราชอาสน์อันเป็นสัญลักษณ์เบื้องแรกแห่งการประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก สื่อความหมายว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระบรมเดชานุภาพมีผู้แทนของปวงชนในแผ่นดินทั่วทั้ง8ทิศต่างน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแผ่นดินด้วยความจงรักภักดีพร้อมอักษรพระปรมาภิไธยภปร.ประดิษฐานด้านหน้าของแท่นรองรับด้วยฐานหินอ่อนรูปทรงแปดเหลี่ยมพร้อมประดับแผ่นคำจารึกหล่อด้วยโลหะสำริดทั้ง8ทิศซึ่งได้จารึกพระราชประวัติพระราชกรณียกิจและพระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรวมทั้งพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประกอบด้วยพระราชประวัติพระราชาผู้ทรงธรรมกลางใจราชปราชญ์ของแผ่นดินพระภูมินทร์บริบาลนวมินทร์โลกกล่าวขานสืบสานรักษาและต่อยอดและพระบรมราชสดุดีมีแท่นหินอ่อนพร้อมพานพุ่มประดับเป็นเครื่องสักการะประกอบทั้ง4ทิศรวมความสูงจากฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ 19.45 เมตรที่สามารถมองเห็นได้จากทุกมุมนับเป็นหัวใจและศูนย์กลางของอุทยานเฉลิมพระเกียรติซึ่งเปรียบดังศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า อุทยานเฉลิมพระเกียรติสร้างขึ้นบนที่ดินเดิมคือสนามม้านางเลิ้งที่ดินในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานเป็นสวนสาธารณะเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครอบคลุมพื้นที่ 279 ไร่ ออกแบบภูมิสถาปัตย์ตามแบบอย่างโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของทั้งสองพระองค์ ผ่านองค์ความรู้เรื่องป่าและน้ำ สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของมนุษย์กับธรรมชาติ การบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน ทั้งยังออกแบบให้เป็นพื้นที่รองรับน้ำหรือแก้มลิงแห่งใหม่ เป็นสถานที่ศึกษาเรื่องสิ่งแวดล้อมสำหรับเด็ก เยาวชน และประชาชน นอกจากนี้ยังมีเส้นทางเดินวิ่ง ทางปั่นจักรยาน สนามออกกำลังกายกลางแจ้ง ลานกิจกรรมและนันทนาการ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงตั้งพระราชหฤทัยให้เป็นสวนสาธารณะแห่งใหม่ ที่เสริมสร้างคุณภาพชีวิตทั้งด้านร่างกายและจิตใจ เป็นปอดแห่งใหม่ใจกลางกรุงเทพมหานคร คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี 2567 ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ซึ่งต่างพร้อมใจกันสวมเสื้อสีเหลือง เปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องด้วยความจงรักภักดี จากนั้นพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้หน่วยงานราชการต่างๆ วางพวงมาลา ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าถวายสักการะได้ตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 16 ตุลาคม 2565